ก็ประมาณ 200,000 บาท
200,000 บาท
นะคะ แต่ว่าใครอยากจะเลือกซื้อแยกชิ้นก็ได้
ได้เหมือนกันนะฮะ
ก็ได้เหมือนกันกำไรข้อมือประมาณ 70,000 บาทนะคะ
นี่นะฮะ
แต่ว่าเป็นสินค้าคุณภาพ
ครับผม
ซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังมีใบรับประกันให้นะคะ หรือว่าอยากจะได้ทั้งเซ็ตเลยก็เรียนเชิญค่ะบูธหมายเลข
ครับ
MM11 นะคะ เจรภาจิวเวลรี่จากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ครับบอกนะฮะยังมีอีกนะฮะที่ผมใส่ด้วยอีกเช่นกันคุณนี่เลยเดี๋ยวมองไม่เห็นนะฮะเห็นไหมฮะเป็นเข็มกลัดนะครับตัวนี้จะเป็นเพชรแท้นะฮะล้อมรอบทั้งหมดเลยนะฮะและตรงกลางจะเป็นเหรียญนะครับจากรัชกาลที่
ค่ะ ด้านนี้จะเป็นเข็มกลัด ค่ะ
9 นั่นเองนะครับซึ่งบอกว่าใครเนี่ยที่สะสมเหรียญนะฮะเป็นเหรียญหายาก
เหรียญที่ระลึกค่ะ
เป็นเหรียญเล่นลึกนะครับเหรียญหายากต่างๆหรือว่าบางท่านบอกว่าเป็นเหรียญที่มีมูลค่ามากตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะครับตัวนี้นะฮะสามารถสั่งทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรนะฮะล้อมรอบแบบนี้เลยแล้วก็นำมาติดเป็นเข็มกลัดแบบนี้ก็สวยด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ ก็คือว่าอาจจะมีเหรียญอยู่แล้วนะคะแล้วอยากจะ
ครับผม
ขึ้นตัวเรือนนะคะก็ทำเป็นเข็มกลัดได้แล้วก็เป็นแบบ 2 in 1 นะคะเป็นเข็มกลัดก็ได้หรือว่าจะเป็นจี้ก็ได้นะคะไปสั่งทำได้
ครับผม
MM11 จิรภาจิวเวลรี่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรายังมีให้ลุ้น
ใช่แล้วครับ
gift voucher กันอีกนะคะสำหรับท่านใดที่ช้อปปิ้งครบทุกๆ500 บาทเท่านั้น
ครับ
นะคะครบ500 บาทปุ๊บเอาคูปองใบเสร็จไปแลกเป็นคูปองชิงรางวัล500 บาทจะได้คูปอง1ใบนะคะได้คูปองไปแล้วก็เขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะคะแล้วก็หย่อนใส่กล่องรับคูปองมาได้เลยเดี๋ยวหลังจบมินิคอนเสิร์ต
ครับผม ครับ
จะแจกกันอีก15รางวัลนะคะเป็น gift voucher มูลค่า
ใช่แล้วครับ
2,000 บาทนะคะสามารถไปแลกได้ที่ไหนคะ ด้านหน้า
จุดนะฮะประชาสัมพันธ์ด้านหน้าได้เลยนะฮะก็สามารถไปแลกได้เลยนะฮะเราจะมาจับแจกกันนะฮะสำหรับคูปองผู้โชคดีแบบนี้ทุกๆวันเลยนะฮะเราจะแบ่งกันเป็น2รอบด้วยกันนะครับรอบละ15รางวัลด้วยกันนะฮะบอกว่าใครท่านใดครับที่อุดหนุนนะฮะสำหรับสินค้า
ค่ะ
OTOP ภายในงานของเราได้คูปองอย่าลืมนะฮะเพราะว่าบางท่านบอกว่าซื้อแค่นิดเดียวคุณ
ค่ะ